สวัสดีครับชาว YouTube ครับ วันนี้เรามาเบิ่งวิธีการเก็บไปครับ แบบง่ายๆครับ มื้อนี้บันทึกกันวันที่ 30 เม.ย. ปี 57 ครับ โมชาบโซฟาครับ อิสราเอล เราเบิ่งวิธีการเก็บไปแบบง่ายๆครับ เริ่มเลยครับ ครับ เบิ่งไว้ครับ เบิ่งไว้วิธีเก็บแบบง่ายๆครับ ถ้าบอกใดโมชาบใดครับ อยากเอาไปเลียนแบบก็บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับ โอ้ ง่ายหลายครับ
หลุดมือ
เราชื่อมนตรีครับ จากสกลนครครับ อีสานบ้านเฮาครับ ชาวสกลนครครับ เบิ่งไว้ครับ มาขายแรงอยู่ต่างประเทศครับ งานสำบายครับ <laughs> บ่หนักบ่หนา สายนี้เขาเอิ้นสายหยังครับ คืออุยุอะยะนะครับ
สายไฟ
เอาไว้เฮ็ดหยังครับ
ในการระบบการส่งน้ำ
โอ้
บ่ต้องรดน้ำยาก
บ่ต้องรดน้ำเด้อครับ
ปล่อยมันไปแล้ว
บ่ต้องใส่บัวหด
ไปหดแทนคน
หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเราก็เก็บไปขึ้นครับ ถอนพริกไปถิ่มเก็บไปขึ้น ฮ้อนบ่ครับ ฮ้อนบ่
โอ้ โอเคครับ มื้อนี้อากาศ
โอ้ อากาศดีหลายครับ อากาศแจ่มใส
อากาศดีมากครับสำหรับมื้อนี้
เก็บแล้วสิเป็นลักษณะนี้ครับ ซุมเก็บมาแล้วครับเนี่ย อุณหภูมิประมาณ 30 องศาครับ <laughs> บ่ฮ้อนปานใด สำหรับการเก็บไปมื้อนี้ก็พอแค่นี้เนาะครับเนาะ คลิปต่อไปเราพ้อกันกับคลิปหยังครับ
ต่อไปคลิปกวาดครับผม
กวาดขยะครับ
ทำความสะอาด
ครับ นี่ละใบมันครับ กวาดใบไปถิ่มครับ คัดครับ คัด คัด